ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรหมอลำเสียงวิหคป๊าดปล่อยผลงานเพลงใหม่อีกแล้วพี่น้องครับผมกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าลำโขงบ่กั้นฮัก ติดมาแรงสูงสุดถึงสี่ในมาแรงพี่น้องครับผมแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวของเอ่อริมฝั่งโขงไทยลาวได้แบบลงโตที่สุดเลยพี่น้องครับแล้วก็น้องอ๊ะอายอุ้ยลุคนี่สวยสวยพี่น้องครับเรื่องราวเป็นแบบใดปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระจิระเล่นจิระเล่าต้องขอเว้าเลยพี่น้องครับผมเพราะว่าอย่างนะฮะคอยนี่เป็น เอฟ ซี น้องเลยน้องอ๊ะอาย สกุณาพรพี่น้องครับผมต้องบอกว่าเป็นหมอลำเด็กเจนใหม่ที่มีความสามารถอิหลีส่วนโตนะฮะแล้วก็แล้วก็ เห็นความน่ารักของน้องอยู่ทั้งโตจริงทั้งบนเวทีทั้งหลังเวทีทั้งหน้าเวทีชื่นชมมาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็เมื่อน้องไปผลงานเพลงใหม่พี่น้องครับก็ขอยิบยกเอาข้าวนี่มาเว้าแน่กันแล้วกันเนาะสำหรับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของเพิ่นนะครับแต่งตัวเป็นสาวลาวคุณได้พี่น้องครับผมแล้วก็ไปถ่ายทำอยู่แบบโอ้บอกเลยว่าสถานที่กับอลังการงานสร้างอิหลีนะครับจากค่ายเป็นหนึ่งเพิ่นว่าจังสันนะฮะจากบอสโนเออบอสโนหมอลำเสียงวีหกบอสนกหมอลำเสียงวีหกพี่น้องครับผมบัดที่นี่เริ่มต้นแบบนี้ก่อนกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ เริ่มต้นจากจริงๆเดี๋ยวเออเห็นเห็นข้างข่ายเพิ่นบอกพี่น้องคาราวานี่บอกว่าตอนนี้เพลงลำโขงบ่กั้นฮักน้องอ๊ะอายในซีในมาแรงแล้วครับแฟนๆเพิ่นว่าจังสั่นพี่น้องครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานเพลงที่มาแรงอีหลีพี่น้องครับเอ้าเข้าไปเมืองกันพี่น้องครับนี่คอยมักรูปนี่พี่น้องครับเพิ่นบอกว่าแม่น้ำโขงเจ้าเอ๋ยอย่ากั้นฮักเลยซวยเป็นพยานไหลล่องละมานานแสนนานสัวนิรันดร์การผ่านสี่พันดอนสัวนิรันดร์การละผ่านสี่พันดอนอันนี้ว่าวเด้อว่าแม่นลอง <laughs> สำหรับผลงานเพลงนี้พี่น้องครับผมเอาของมุ่นแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเออ นี่เพลงลำโขงบ่กั้นฮักพี่น้องครับอ๊ะอาย สกุณาพรเนี่ยคำร้องทำนองเจ้าเก่าเจ้าเดิมอาจารย์บิ๊กผู้มารินนะครับเรียบเรียงโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคามแล้วก็เป็นของค่ายเป็นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อคอยขออนุญาตบ่เปิดเพราะว่าอย่างพี่น้องครับผมเพราะว่าอย่างคอยเปิดปุ๊บคอยตีลิขสิทธิ์เลยคลิปคอยตีลิขสิทธิ์เลยพี่น้องครับให้หมูจอเข้าไปเมืองกันนะครับแล้วก็ค้นหาคำว่าลำโขงบ่กั้นฮักนี่ค้นหาเลยนี่คอยก็ค้นหาแล้วนะครับผม ยอดล่าสุดโอ้ คนดูแตะสามแสนแล้วพี่น้องครับผมละกะติดสีในมาแรงนะฮะแต่ว่าตอนที่คลิปนี้ข่อยปล่อยไปนี่บ่แน่ใจว่าตอนนั้นติดมาแรงเท่าใดแต่ว่าตอนนี้ข่อยอ่านข่าวพี่น้องครับติดสีมาแรงเลยนะครับผม ยอดวิวแต่ สามแสนกว่าแล้วนะครับ เอาบัตรที่นี่พี่น้องครับหลายผู้หลายคนก็ถามมาได้ว่าเอ๊ะพระเอกนางเอกเป็นไผนอเป็นผู้ใดนอนี่พี่น้องครับผมเพิ่นบอกว่าจังสี่นะครับเคาะแล้วเห็นตามจีบสาวต่อยๆทดลองงานคู่นี่ละกัน พระเอกนางเอก เอ็ม วี ลำโขงบอกกันฮักน้องอ๊ะอายก็คือน้องเอ็กต้าชินราชและก็น้องสมโอเพ็ญนภารอติดตามบทบาทบ่าวลาวกับสาวไทยสิออกมาจังใดไปเมืองเลยพี่น้องครับผมเอาไปเมืองกันพี่น้องครับอุ้ยพระเอกเพิ่นก็สวยรอนะฮะนุ่มจิระก็ขออนุญาตเมืองก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะนี่คอยเมืองหลายรอบแล้วล่ะเอาจริงนะ <laughs> เห็นตั้งแต่ teaser แล้วนะฮะเออคือบัตรที่นี่พี่น้องครับผมเดี๋ยวสิมาบอกถึงอ๊ะอายอีกเทียนึงเด้อนี่คือสวยงามอ่ะสวยงามจริงๆถ่ายทำที่อันนี้อยู่วัดพระธาตุพนมพี่น้องครับผมกับนั่นแหละเนาะพระธาตุพนมก็อยู่จังหวัดนครพนมนะฮะอืมน้องอ๊ะอายสวยอ่ะสวยอีหลียอมรับเลยว่าอันนี้คือสวยแล้วก็ที่สำคัญคือมีความเป็นสาวขึ้นพี่น้องครับผมใส่ละอ๊ะอายเดี๋ยวไปเมืองอ๊ะอายดูออกมาว่าจังไหนแน่อ๊ะอายว่าจังไหนแน่เอออ๊ะอายสกุณาพรนะครับผมนี่นี่อ๊ะอายก็ไม่ได้มาบอกอีอย่างไรพี่น้องครับบอกว่าฝากแม่แม่ซอยฟังเพลงใหม่ของอีหลาเยอะๆนะคะนี่อ๊ะอายว่าจังสีพี่น้องครับผมนี่ <laughs> ขอบพระคุณนะฮะสีในมาแรงเพลงลำโขงบอกกันฮักนี่ขอบคุณคุณพ่อจ๋าย่านุที่ให้โอกาสขอบคุณพ่อบิ๊กที่แต่งเพลงให้ขอบคุณค่ายเป็นหนึ่งและแฟนเพลงพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆทุกคนนะคะที่ซอยสนับสนุนกันปันยอดวิวให้อีหลาซอยสนับสนุนอีหลาไปดนๆเด้อจ้านี่พ่อพ่อแม่แม่คนไหนยังไม่ได้ดูเข้าไปเมืองเลยจ้าเอาเข้าไปเมืองได้พี่น้องเด้อลำโขงบอกกันฮักนะครับเพิ่นลงไว้ว่าสองแสนแต่ว่าข่อยเมืองล่าสุดก็คือสามแสนกว่าแล้วพี่น้องครับเออเอานี่คือผลงานเพลงอีกหนึ่งผลงานเพลงบัดที่นี่พี่น้องครับผมอันนี้ขออนุญาตเอาคลิปมาจากย่านุนะจ๊ะหรือว่าบอสนุกันเรากันเนาะพี่น้องเนาะเอาลองไปฟังเมืองดูว่าอีหล่าว่าจังใดลองไปฟังเมืองพี่น้องครับผม
วันนี้ปล่อยเพลงใช่ไหมฝาก
วันนี้ขอให้ได้หนึ่งล้านวิวในหนึ่งวันนะคะ
ฝาก ฝากแม่พี่พี่แม่แม่หน่อยวันนี้หนูปล่อยเพลงโอ้ย
แทะพี่แพลว
อะไรอยู่
อุ้ยกินพี่แพรวแล้ว
แทะพี่แพลวอยู่
เออเอาไม่ได้บอกไงหรอกว่า
อ่ะ
เออถ้าเสียบอยู่เออ
อันนี้คืออย่างอ่ะอันนี้มันกินได้ไหม
ยังไม่พร้อมพูด
เอาบอก
เออ
แล้ว
อืมพี่แพรวอร่อยมาก
ไม่หยือเถอะ
อร่อยวะ
พี่แพรวหวานไหม
เอาพูดหน่อยวันนี้ปล่อยเพลง
วันนี้วันปล่อยเพลงเอิ้นขวัญให้อ้าย
ค่ะ โอ้ยลำโขงบอกกั้นฮัก
ลำโขงบอกกันฮัก
จ้า
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ไปติดตามด้วยนะคะ
จ้าหนูขอหนึ่งในมาแรงไหม
หนูขอหนึ่งในมาแรงค่ะ
หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวค่ะ
ยิ้มสวยๆ เอ๊ะสวยแล้วทีนี้
หันมายิ้มสวยละสำบายดีตะลูก
สบายดีพี่น้องฟังไทยฟังลาว
เออ
เอ้ยหลายโพด
ฝากผลงานเพลงใหม่
ฝากผลงานเพลงใหม่ลำโขงบ่กั้นฮักในเด้อจ้า
ขอบใจ
ขอบใจบัวโต๊ด
นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามแน่กันแล้วกันนะฮะสำหรับผลงานเพลงลำโขงบ่กั้นฮักนะฮะเป็นก่อนลอกกันลำฟ้อนหวานๆพี่น้องครับโอ้ยเจอคอยเลยเดี๋ยวคอยเปิดแท้แน่นอนนะฮะที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบลูกทุ่งรักไทยพี่น้องครับเดี๋ยวขอยไปจัดรายการนี่แหละคอยเปิดแท้แล้วก็ฟ้อนแท้แน่นอนพี่น้องครับผมแล้วก็ฝากแม่ๆไปซอยกันเชียร์ซอยกันสนับสนุนแน่กันแล้วกันเนาะช่องทางใดๆหมดเลยพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นทางโลกออนไลน์ภาควิทยุหรือว่าต่างๆนานากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็รอคอยว่าย่ำใดเนาะสิมาขึ้นคอนเสิร์ตให้อีกเนาะสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะครับผมกับงานคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ของเฮานั่นเองนะครับผมหนุ่มจิระเชื่อว่าผลงานเพลงนี้ติดชาร์ตของเก่าสิลูกทุ่งรักไทยแน่นอนพี่น้องครับเพราะว่าอย่างนะฮะ เอฟ ซี แฟนคลับขอมาหลายเออ เอาพี่น้องครับผมถ้าเกิดมักถ้าเกิดชื่นชอบฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องจิระเล่นแน่กันแล้วกันนะครับไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟังกับรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระสวัสดีครับ